ตังโตโอชาชวนเข้าป่าจิบกาแฟในบรรยากาศเขาใหญ่ ใจกลางเมืองจ้ากับร้านกาแฟ Forestpresso ร้านกาแฟที่ห้อมล้อมไปด้วยต้นไม้ใหญ่ เสียงน้ำตก และกาแฟรสชาติดี บรรยากาศชิลๆแบบนี้ เริ่มที่ Dirty Menu กาแฟเย็นที่ไม่ต้องมีน้ำแข็ง โดยที่ร้านใช้เมล็ดบราซิล ในการสกัดเอสเปรสโซ่ช็อตเข้มๆ ตามด้วยรสนมที่กลมกล่อมจากนมเย็นๆ หอมๆ มันๆ รับประกันความนัวไปเลยจ้า ต่อมาสำหรับสายโกโก้กับโกโก้มิ้นท์ที่จัดเสิร์ฟมาแบบน่ารักน่ารัก โดยที่ตัวมิ้นท์มีความนุ่มนวลกลิ่นหอมอ่อนๆกำลังดี เสิร์ฟแยกกันกับโกโก้พรีเมียมสุดเข้มข้น ทันทีที่ได้ดื่มแก้วนี้นะ บอกเลยว่าเย็นสดชื่นขึ้นมาจริงๆ ยิ่งได้บรรยากาศร้านที่เงียบสงบแบบนี้ด้วย ยิ่งทำให้แก้วนี้พิเศษขึ้นอีกหลายเท่าไปเลย เมนูต่อมาสำหรับสายชานะ แนะนำเลยโรซี่ลิ้นจี่ มองแวบแรก แบบว่าแก้วนี้หน้าตาดีมาก แค่เห็นก็รู้แล้วว่าสดชื่นและอร่อยแน่ๆ โดยเครื่องดื่มจะเป็นชาที่ประดับไปด้วยเนื้อลิ้นจี่และกลีบกุหลาบแห้งแบบออร์แกนิกที่กินได้ แก้วนี้มีรสชาติกลมกล่อมแถมมีกลิ่นหอมละมุนของกุหลาบด้วย บอกเลยใครมาร้านนี้ห้ามพลาดนะสำหรับที่ร้านยังมีขนมเค้กและอาหารอีก ใครหิวๆก็สั่งได้เลยจ้า โดยที่ร้านจะอยู่ในซอยสังคมสงเคราะห์ สิบเอ็ด นะ มีที่จอดรถสบายๆได้เลย ตอนนี้ขอไปดื่มด่ำกับของอร่อยและความเงียบสงบของที่ร้านก่อนนะ ไว้เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดหัวใจ กดแชร์ให้ตังโตโอชาด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า